ข่าวดีสำหรับไรเดอร์ใหม่ เลือกงานได้ไวขึ้น
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat. But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night.
สวัสดีครับ ผมตั้มไมทองแดงครับ วันนี้ผมก็จะมีข่าวดีๆมาบอกนะครับ ข่าวดีสำหรับไรเดอร์ใหม่นะครับ อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับไรเดอร์เก่านะครับ สำหรับไรเดอร์ใหม่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะครับ จะได้เลือกตารางพร้อมกันกับ batch 1นะครับ คือวันพุธเวลา 16 นาฬิกานะครับ พร้อมกันกับ batch 1เลย โดยปกติเนี่ยเขาก็จะเลือกพร้อมกันกับ batch 2นะครับ แต่ทีเนี้ยเขามาเลือกพร้อมกันกับ batch 1ก็ batch 2 batch 3 batch 4ก็ทนรับกรรมไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ คือโดยปกติแล้วนะครับงานที่เราทำอยู่ครับ ฟู้ดแพนด้า เนี่ย มีลักษณะเป็นพีระมิดนะครับ มีเกรดสูงน้อยไปจนเกรดต่ำมาก เพราะตัด batch แบบอิงกลุ่มนะครับ คือการทำงานแบบนี้นะครับ batch 6เนี่ยจากเดิมที่ผมบอกไปครับ จะเลือกกะพร้อมกันกับ batch 2นะครับ พอมาเลือกกะพร้อมกันกับ batch 1คนที่โดนแย่งกะก็คือ batch 1นะครับ โดนแย่งกะก็คือ batch 1นะครับ แล้วก็ batch 2นะครับ batch 3 4เลือกกะทีหลังอยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ แต่จริงๆผมอยากให้มาเลือกพร้อมกันกับ batch 3นะครับ พอ batch 6มาเลือกกะวิ่งยาวๆนะครับ แย่ง batch สูงๆที่เป็นคนเก่า แต่การทำงานอาจจะยังไม่คล่องตัวเรื่องการแก้ไขปัญหา และความชำนาญเส้นทางร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งผลให้ออเดอร์อาจจะส่งช้ากว่าปกติ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นทุกคนนะครับ อาจจะมีบางส่วนนะครับ ส่วนมากดีกว่า อาจจะเป็นส่วนมากผมคิดว่าน่าจะมีผลแน่นอนครับ อาจจะทำให้ไม่รู้จักร้านนะครับ เส้นทางในการวิ่งไปรับออเดอร์อะไรเงี้ยมันก็อาจจะช้าลงนะครับ สาเหตุเพราะว่าคนเก่าโดนถีบให้ไปเลือกกะสั้นลงกว่าเดิม เพราะกะยาวมีจำนวนจำกัดนะครับ ผลคือระบบอาจจะมองว่าช่วงไรเดอร์ทำงานกันไม่ทัน เลยบอกว่าต้องรับไรเดอร์มาเพิ่ม อันนี้ก็มีปัญหาอีกเช่นกันนะครับ เวลาเขารับไรเดอร์มาเพิ่มเนี่ยเขาก็จะทางออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาว่า เนื่องด้วยว่า no show เกิดการ no show ก็หมายถึงว่า ขาดงานนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีคนมาทำงาน แต่จริงๆแล้วขนาดช่วงที่แบบมีคนขาดงานนะครับ ออเดอร์ก็ยังน้อยเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ยังรับคนมาเพิ่ม แต่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ก็เป็นกลไกของระบบการทำงานของเขาไปนะครับ เรามีหน้าที่วิ่งก็วิ่งไป แต่ว่าไม่อยากให้เขามา รับไรเดอร์ใหม่แล้วให้มาเลือกได้พร้อมแบตหนึ่งเนี่ยมันเกินไปนะอันนี้ผมว่า อันนี้แล้วแต่คนมองนะครับ แล้วก็มีสิ่ง จูงใจเยอะแยะมากมายนะครับ การทำงาน ว่างานสบาย นะครับ ไม่ต้อง ใช้ความรู้อะไรมากมายนะครับ มีแค่ใบขับขี่ก็สามารถทำงานกับเราได้นะครับ เงินเดือน ตามโฆษณาครับที่ว่า เงินเดือนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน ขึ้นอยู่กับ ตัวเรานะครับ ว่าขยันมากขยันน้อยนะครับ อย่างตัวผมเนี่ย ทำงานก็ประมาณวันละ10ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 นิดๆนิดๆนะครับ 20,000 สำหรับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างครับ ที่จะให้แบต6มาเลือกกะพร้อมกันกับแบต1ใครมีความเห็นอย่างไรบ้างให้ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผม ไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าจะให้มาเลือกกะพร้อมกันกับแบต1แค่ไม่เห็นด้วยครับ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เคย แย้งเหตุผลไปกับออฟฟิศ บางเรื่องนะครับ ผม โดนบล็อกออกจากกลุ่ม แล้วก็ โดนหาเรื่องโดนจนพักงานเลยนะครับ ฉะนั้น อย่ามีปัญหากับออฟฟิศเด็ดขาดนะครับ ก็ทำงานทำหน้าที่ของเราไป สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ